เป็น
เออมึงก็
เออเยอะเดี๋ยวโดนได้
เอง
เอาดิ
ไม่มี
เอาดิอะเอาดิ
เห็นไหมโคตรเยอะเลย
เฮ้ยแม่ง เออว่ะไอ้วิน คุณเอาสกิลมา
เมดเมดไหนเมดมึงอยู่ไหนเมดเมดมีเมดป่ะเนี่ยเกมนี้
เจ็บเจ็บเจ็บ
มึงใช่ไหมที่เจ็บ
รอดรอด เย็นเย็น
เมียดไม่เปิดไมค์เฮียเมียดแม่ง
เฮ้ย จาก
เมียดปัญญาอ่อนแบบ
ไอ้เหี้ย
ดักดิเมียดนี่เมียดนี่มันอยู่นี่เมียด
ไอ้เหี้ยเมดเออ
เปิดมังกรดิ
เมดเออไม่โพเซียวก็เออไอสัตว์ปากกูก็เออไอ้เหี้ย
เอออะไร ไม่ได้ครับนี่
เออเกินไอ้เหี้ยมึงก็เออ มึงก็เออไอ้เหี้ยมึงตะวีอะไรล่ะ
ได้เลย เอาเลยนะตัวอะไร
มาดิมาดิ โอ้เออหมดเลยไอ้ทีมกูแม่งไม่มีใครสมประกอบทุกคน
เอาดิเอาดิเอาดิ เฮ้ยมึงเออ ปะ
แม่ง